คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสลิรัตน์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมาดูกันหน่อยค่ะคุณแชมป์มาต่อกันเลยว่าในภาพวันนี้เนี่ยทองคำคือเมื่อคืนนี้คือลงไปลงไปเนื่องจากสาเหตุอะไรเพราะว่าทองลงแต่ว่าน้ำมันก็ลงนะคะตลาดหุ้นก็ลงคือลงพร้อมกันไปหมดอะค่ะ
ครับจริงๆมีหลายปัจจัยนะครับที่ส่งผลต่อราคาทองคำครับแต่ว่าในส่วนของตัวราคาทองคำเนี่ยน่าจะได้รับแรงกดดันจากการที่โมเดอร์นาผู้ผลิตวัคซีนนะครับมีการออกมากล่าวอ้างถึงการฉีดวัคซีนในรูปแบบของการ
ค่ะ
booster เข็มที่สองแล้วก็เข็มที่สามสามารถ สร้างในส่วนของภูมิคุ้มกันหรือแอนติบอดีในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้นะครับทั้งนี้เนี่ยโมเดอร์นามีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าวัคซีนเข็มที่สามฉีดเพียงแค่ห้าสิบไมโครกรัมนะครับจะทำให้ร่างกายสร้างแอนติบอดีสำหรับสายพันธุ์โอมิครอนเพิ่มขึ้นถึงสามสิบเจ็ดเท่านะครับมากกว่าการฉีดเพียงแค่สองเข็มแล้วก็การฉีดเข็มที่สามในปริมาณหนึ่งร้อยไมโครกรัมจะช่วยสร้างแอนติบอดีสูงถึงแปดสิบสามเท่านะครับสัญญาณดังกล่าวทำให้
ค่ะ ค่ะ
นักลงทุนมีความเชื่อมั่นครับว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ในสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยถ้าได้รับการ booster เข็มที่สามโดยเฉพาะเป็นวัคซีนของตัวโมเดอร์นาแล้วนะครับน่าจะทำให้สถานการณ์การระบาดบรรเทาเบาบางลงหรือว่าการแพร่กระจายของเชื้อเนี่ยน่าจะมีสัญญาณดีขึ้นในระยะถัดไปนะครับนอกจากนี้ตัวโมเดอร์นาเองก็ยังออกมายืนยันนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังเตรียมที่จะมีการทดลองวัคซีนสูตรพิเศษกับมนุษย์ในช่วงต้นปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสอง หรือต้นปีหน้าก็ไม่ถึงอีกหนึ่งเดือนนะครับก็น่าจะมีวัคซีนสูตรพิเศษที่ต้านสายพันธุ์โอมิครอนออกมานะครับประเด็นดังกล่าวก็เลยทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกลดความน่าสนใจลงครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ทองคำก็อ่อนตัวลงไม่เยอะครับเพราะว่าการร่วงลงของทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐนะครับ
ค่ะ
ยังเป็นปัจจัยที่ประคับประคองแล้วก็พยุงในส่วนของตัวราคาทองคำเอาไว้นอกจากนี้ประเด็นเกี่ยวกับการเจรจากันเกี่ยวกับวงเงินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประธานาธิบดีโจไบเดนดูเหมือนว่าจะเผชิญกับปัญหาในส่วนของวุฒิสมาชิกน่าจะมีการออกมาคัดค้านในส่วนของร่างกฎหมาย Build Back Better วงเงิน หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่ง
ค่ะ
ในส่วนของร่างกฎหมายดังกล่าวเนี่ยเป็นความหวังครับว่าอาจจะมีเม็ดเงินกลับเข้ามาประคับประคองหรือกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐที่ยังคง เผชิญกับ ผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนอยู่นะครับซึ่ง
ค่ะ
เราก็ยังมองว่าความผันผวนทางการเมืองความเสี่ยงที่เศรษฐกิจจะขยายตัวหรือเติบโตได้น้อยกว่าที่มีการคาดการณ์และก็ประเมินประมาณการเอาไว้ในช่วงก่อนหน้าก็ยังเป็นปัจจัยที่ กดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ส่งผลบวกต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยในช่วงนี้ครับ
ค่ะนั่นหมายความว่าดูเหมือนว่าจะมีจะมีไอ้ภาพที่เป็นบวกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะคุณแชมป์เนาะเอ่อจากจากภาพที่ออกมาทั้งดัชนีดอลลาร์ก็อ่อนค่าด้วยนะคะแล้วก็เอ่อโกลด์แมนแซกที่มีการปรับลดตัวเลขคาดการณ์การขยายตัวทางเศรษฐกิจด้วยฉะนั้นแล้วในแนวโน้มในสัปสัปดาห์นี้อ่าหรือว่าในส่วนของช่วงที่เหลือของปีเนี่ยก็ยังเป็นยังเป็นโอกาสอีกไหมคะที่เราจะสะสมทองคำได้
ครับ จริงๆโดยโดย season หรือโดยฤดูกาลของของตัวทองคำนะครับทองคำมักจะปรับฐานในไตรมาสที่สี่หรือ
ค่ะ
quarter สุดท้ายของปีนะครับแล้วก็จะเริ่มมี low หรือระดับต่ำสุดเนี่ยใน quarter สี่หรือ quarter หนึ่งครับคุณเตยดังนั้นเนี่ยเราก็ยังมองว่าถ้าราคาทองคำพักฐานหรืออ่อนตัวลงมาเยอะๆก็น่าจะเป็นจังหวะในส่วนของการเข้าเก็บหรือเป็นลักษณะของการทยอยสะสมแต่ว่าเนื่องจากในช่วง
ค่ะ
การลงทุนในโค้งสุดท้ายของปีนะครับปริมาณการซื้อขายทองคำอาจจะเบาบางลงเพราะว่าเหลือวันทำการในการซื้อขายเนี่ยอีกอีกไม่กี่วันสำหรับสัปดาห์นี้เองนะครับก็จะมีช่วงเทศกาลคริสต์มาสอีฟแล้วก็คริสต์มาสในช่วงปลายสัปดาห์ครับก็จะเหลือวันทำการในตลาดต่างประเทศเนี่ยไม่กี่วันปริมาณการซื้อขายทองคำก็จะเริ่มเบาบางลงในช่วงวันพฤหัสวันศุกร์นะครับแล้วก็บางประเทศเนี่ยปิดทำการต่อเนื่องในวันจันทร์ถัดไปก็คือวัน
ค่ะ อืม ค่ะ
Boxing Day นะครับก็เลยทำให้แรงซื้อในตัวทองคำเนี่ยเริ่มเบาลงแต่พอมีปัจจัยหรือมีสถานการณ์ในเชิงบวกที่ยังคงประคับประคองอยู่นะครับเรามองว่าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงของทองคำก็อาจจะไม่ได้เยอะดังนั้นถ้าราคาย่อตัวลงมาก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีในส่วนของการเข้าเก็บแต่อาจจะเป็นลักษณะของการเล่นสั้นระหว่างเอ่อเป็นลักษณะของการทำกำไรเล่นรอบก็ได้ครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ปริมาณการซื้อขายในช่วงปลายปีเนี่ยก็อาจจะเบาบางแล้วก็ช่วงสั้นราคาก็อาจจะขยับแล้วก็ปรับขึ้นได้ไม่ไกลมากนักครับ
อืมช่วงสั้นอาจจะปรับโดยปกติแล้วพอพอถึงช่วงปลายปีแล้วทองคำก็จะเอ่อเป็นภาพที่เบาบางลงอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะก็จะหยุดพักการขายแล้วเป็นช่วงเทศกาลด้วยนี่อันนี้จะคือยาวไปจนถึงสิ้นปีไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับโดยโดยปกติแล้วนะครับกองทุนขนาดใหญ่เขาจะเริ่มพักในส่วนของการลงทุนหรือว่าพักในส่วนของการซื้อขายตั้งแต่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสเป็นต้นไปนะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ช่วงสัปดาห์สุดท้ายหลังจากช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยราคาทองคำก็อาจจะมีลักษณะของการทรงๆตัวหรือนิ่งๆนะครับไม่ได้มีลักษณะของการแกว่งตัวค่อนข้างมากแล้วก็ในหลายประเทศเนี่ยหรือว่าในบางบริษัทที่เป็นบริษัทลงทุนหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มมีลักษณะของการให้พนักงานหยุด
อืม
ยาวนะครับโดยเฉพาะในฝั่งยุโรปเนี่ยก็
ค่ะ
ถือว่าจะเริ่มหยุดกันตั้งแต่ Boxing Day ยาวไปเลยนะครับจนจนข้ามไปจนจนถึงต้นปีหน้านะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
พฤติกรรมตลาดในในช่วงปลายปีก็อาจจะมีผู้เล่นผู้ลงทุนน้อยลงนะครับถ้าไม่ได้มีข่าวหรือมีประเด็นใหม่ๆที่ที่กลับเข้ามาเอฟเฟกต์ต่อราคาทองคำในอนาคตมากนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะนะคะอ่ะทีนี้ถ้าดูภาพนิดนึงนักลงทุนก็บอกว่าสมมุตินะคะเกิดว่าการแพร่ระบาดของโอมิครอน มันแบบแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วมากแล้วทั่วโลกมีการล็อกดาวน์กันเยอะๆเนี่ยมันมีโอกาสที่ทองจะทะลุพุ่งขึ้นมาแรงได้ไหม
เอ่อเป็นไปได้เหมือนกันครับเพราะว่าการระบาดของตัวโอไมครอนเนี่ย
อืม ค่ะ
ทำให้อย่างแรกเลยนะครับ นักลงทุนมีการคาดการณ์ว่าภาวะเงินเฟ้อที่มีการเร่งตัวขึ้นณปัจจุบันจากโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับก็น่าจะยังคงมีแนวโน้มของภาวะเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นในอนาคตจากสายพันธุ์โอไมครอนอยู่นะครับปัญหาการขาดแคลนห่วงโซ่อุปทานขาดแคลนแรงงานขาดแคลนวัตถุดิบขาดแคลนชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยน่าจะยังคงยืดเยื้อต่อไปจากแนวโน้มการล็อกดาวน์การปิดประเทศนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ถ้ามีการล็อกดาวน์หรือการปิดประเทศจริงนะครับภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่เปราะบางอยู่แล้วนะครับก็น่าจะชะลอตัวลงอัตราการว่างงานก็น่าจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นความเสี่ยงในลักษณะดังกล่าวก็ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงซึ่งเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ยังคง
ค่ะ
สนับสนุนหรือสร้างแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่สวนทางกับตลาดหุ้นหรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยที่สามารถป้องกันหรือต้านทานภาวะเงินเฟ้อได้ครับ
ค่ะนะคะอ่ะโดยสรุปวันนี้กลยุทธ์การลงทุนสำหรับนักลงทุนทองคำหน่อยค่ะ
ครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรายังเน้นเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นครับก็รอจังหวะราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้แนวรับในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าราคาทองคำสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่ในระดับดังกล่าวใครที่ไม่มีทองคำอยู่แนะนำให้เป็นลักษณะของการเข้าซื้อนะครับ หวังทำกำไรระยะสั้นหรือเล่นรอบครับก็จังหวะราคาดีดตัวหรือ rebound เนี่ยให้ดูนะครับว่าจะผ่านหรือพ้นแนวต้านในโซน หนึ่งพันแปดร้อยสี่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไหมถ้าไม่ผ่านก็แบ่งขายเล่นรอบเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงหาจังหวะเข้าซื้อใหม่เมื่อราคาอ่อนตัวลงนะครับแต่ว่าถ้ามีปัจจัยบวกหรือมีประเด็นหนุนเพิ่มเติมเรามองว่าทองคำมีลุ้นที่จะขึ้นได้ถึงบริเวณ
ค่ะ อืม
หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับซึ่ง หนึ่งแปดสามสี่
ค่ะ
เนี่ยเคยเป็นไฮของเดือน เจ็ด เดือนแปดแล้วก็เดือนเก้านะครับราคาเคยขึ้นไปชนแล้วก็มีแรงขายสลับกลับลงมาครับดังนั้นเราก็เลยมองว่า หนึ่งแปดหนึ่งห้า หนึ่งแปดสามสี่ เนี่ยอาจจะเป็นโซนที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังถ้ายังไม่ผ่านก็แบ่งขายทำกำไรดีกว่าครับ
ค่ะถ้าไม่ผ่านแบ่งขายทำกำไรไปก่อนแล้วก็ช่วงนี้ก็การลงทุนก็อาจจะมีการชะลอลงบ้างนะคะอันนี้ตามพฤติกรรมของการลงทุนในช่วงปลายปีด้วย สุดท้ายนี้ทาง YLG มีอะไรฝากถึงคุณผู้ฟังบ้างไหมคะเชิญเลยค่ะ
สถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์โอไมครอนนะครับส่งผลต่อการคาดการณ์ภาวะเงินเฟ้อส่งผลต่อการคาดการณ์ภาวะเศรษฐกิจในอนาคตนะครับแล้วก็สายพันธุ์ดังกล่าวเนี่ยยังมีความไม่ชัดเจนต่อแนวโน้มความรุนแรงของโรคต่อประสิทธิภาพของวัคซีนนะครับรวมทั้งการคาดการณ์ของการกลายพันธุ์หรือการพัฒนาการของเชื้อไวรัสนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย แม้ว่าจะเริ่มมีข้อมูลที่มากขึ้นนะครับนักลงทุนอาจจะต้องจับตาดู ความชัดเจนต่อสายพันธุ์ดังกล่าวเพราะว่าจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำและก็การลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆในอนาคตได้ครับก็อาจจะใช้ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยในส่วนของการคาดการณ์ในส่วนของราคาทองคำในอนาคตเพิ่มเติมครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณแชมป์คะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอ่ะคุณแชมป์วรุตรุ่งขำนะคะก็จาก YLG Bullion and Futures นะคะมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะทองคำก็ภาคเช้าก็ดูเหมือนว่าทอง